ผู้ชมคะ
เออ
กำลัง
ตรงยางตรงยางเดี๋ยวคุณแม่
เอ่อตั้งสี
เอาละ
แป๊บหนึ่งค่ะ ตรงไหมคะ
ตรง
โอเค คุณแม่ ได้ไหม
มันหนัก
อ่ะ
ไม่ออกค่ะตอน
อ่ะโอเค ขอดใช่ไหมคะ
ที่ไม่อ่านอีกอัน
ไม่ใช้วัตถุที่ไม่ใช่โบราณค่ะ
แน่นไปไหมคะ
เอาละเอาละน้องปูใครกินมีด
ไหน
บอกว่ากินมีดนี่นะ
พูดนะมีใจพูดนั่นเนาะ
หวัดดีนะ เออ
ใช่ปู่ปู่ฉันเก่ง
ปู่นี้ใช่ไหม
ปู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คนไหน
มาจอมมา
จอง
จอม
ยอดยอด
อ่าน้องกราฟน้องกราฟดูให้พี่ใหม่หน่อยว่ามันเบี้ยวไหม
ยอดยอด
แต่พี่ใหม่รู้สึกว่ามันมาทางขวามากเกินไปต้องมาทางซ้าย
เอาล่างก็ได้นะเอาขยับ
เนี่ยมันต้องมาอย่างเงี้ย
เอียงเอาไหมหนูเออเออ
เอาไม้มา
อืมเอียง
เออ
โอเคยัง
อันก่อนบนบนสุดอะใช่
มันต้องมาทางนี้ไงทางนี้อีกหน่อยหนึ่งไหมกราฟมาดูกราฟมาดูให้ตรง
นี่
กราฟมาอีกกราฟมาอีก มาอีกกราฟเออดูกราฟดู
เออเลยกระสาบ
ก่อนอันบนสุดอะ
ฮะสูงก็เมฆหมดแล้ววะ
ก่อนอันบนสุดอะ
ใช่แม่เขาเตี้ยสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ตั้งแต่น้องแพ็กออกเหรียญเนี่ยไม่เคยพ่อมคนเลยแต่ก่อนเนาะก่อนก่อนน่ะโอ้ยโบกมา
เออเออเนาะเออ
ขอกันไกลค่ะ
วิ่งไม้ก้อนเลย
คนเนี้ยเหรอคะ
เออ
โตแล้วยิ่งเอาไม่ใช่ กราฟบอกกราฟกราฟไม่น่ารักกราฟ
จับยันหลาน
ลูกอีเปขอกอดหน่อยแล้ววิ่งปึ๊ดเลยละเออไหวมาก
บอกกราฟไม่น่า โตแล้วค่ะคุณแม่
เขาอายละ
เขาอายแล้ว.